ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวนะครับ เจ้าคอมพิวเตอร์ ปี 2012 นะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ VIP เต็มระบบนะครับ เครื่องเสียงเป็นแสนนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนนะครับ สีสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อน เดี๋ยวค่อยให้ดูข้างใน บางทั้งคันนะฮะ ล้อยางใหม่นะครับ จัดทรงเรียบร้อยนะครับ ยางปี 23 นะครับ เพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะครับ ดูรอบคันก่อนนะครับ 12 4ดอกนะครับคันนี้ นะครับ ภายในวีเต็มนะครับ ดูให้ดูรอบคันกันก่อน สตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับ ไม่มีท่อพัก ท่อซิ่งท่อซิ่งนะคันนี้ แนวซิ่งเลยนะครับ ทรงจิ๊กโก๋นะครับ หล่อๆไปเลยนะครับ จอกลางมีนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ เบาะหนังหุ่นยนต์นะครับ3แถว มีแขนนะครับ อันนี้เป็นตัวเท้าแขนนะครับของข้างหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ต้องถอดออกไว้ก่อนนะฮะ เป็นไงครับ ข้างหน้างามมากครับ คาร์บอนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ให้ดู หิ้งหน้าครับ หิ้งหน้ามาพร้อมกับสวิตช์เครื่องบินนะฮะ ยังเปิดไม่หมดนะ เดี๋ยวเปิดให้ครบนะครับ สักครู่นะฮะ จอกลางนะครับ เบิกใหม่นะครับ เครื่องเสียงอะไรครับ โอ้โห เครื่องเสียง Exart นะฮะ อันนี้อะไรครับ โอ้โห Exart นะครับ ตรงนี้จะเป็นคอร์สนะ เป็นคอร์สปรับเสียงนะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ ดูภายในก่อนนะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับ รีวิวให้ดู จะๆไปเลยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เลี่ยมๆเลยนะฮะ สวยงามนะครับ แอร์หนาวนะครับ เป็นไมโครบัสแล้วนะครับ แต่ไว้ข้างหน้านะครับ แต่ไว้ที่เดิมนะครับ สองแผงเรียบร้อยนะครับ พัดลมไฟฟ้าแรงๆเลยนะครับ พาดูภายในก่อนนะฮะ ไปดูด้านหน้ากัน สตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยครับ เงียบๆรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ 10,000 กิโลเหมือนเดิมนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ พื้นเพินนะฮะสวยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ข้างหน้าคอนโซลเราเป็นไงครับ คาร์บอนยกแผงนะครับ จอ Android นะฮะ ใหญ่เริ่มเทิมนะฮะพร้อม Defi นะ Defi mix นะฮะเอาไว้ร้องเครื่องเสียง <laughs> ร้องคาราโอเกะนะเครื่องเสียงไว้ร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับมีกล้องหน้านะ กล้องหน้านะครับ นี่เป็นไงเสียงพัดลมไฟฟ้าแรงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเครื่อง นะครับ ดูเครื่องกัน ปิดมิกก่อนแป๊บ ยกตัวนี้กลับก่อนลูก ยกมาทั้งอันเลย นี่นะครับ เราจะมาดู อึ๊บเปิดได้เลยนะผมเปิดไปแล้วเพื่อความไวนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มนะ แห้งๆเลย นะครับเปิดแฟลชให้ดูด้วยนะครับแห้งๆนะฮะ ไม่มีเยิ้มนะฮะไอเป็นไง ไอไม่มีนะครับนะฮะไม่มีไอนะ ไม่พ่นไม่ไอนะครับ แบตเป็นไงอเมรอนนะฮะ แฟลชนะครับ คอนโซลเขางามจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมเอา เบาะลงนี่เครื่องเงียบเลยนะ ลงเลยลูก เงียบปิดนะฮะ เก็บคอนโซลไว้เหมือนเดิมโอเคเสียบสายให้พ่อด้วย คันนี้ใส่ part รอบคันนะครับตาย้อยหล่อๆไปเลยนะฮะ ไฟนี่ไม่ต้องห่วงสว่างตาแตกนะครับ นะฮะเป็นไงครับ ไฟฟ้าแท้กำเนิดปี12นะฮะ ที่อื่นจะ600,000กว่าไม่รู้นะครับแต่ที่ผมขาย เอาไปวันนี้ 599,000 บาทนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับเหมือนเดิมนะฮะ มาดู เป็นไงครับดอกลำโพงทั้งนั้นนะฮะ โพงล้วนๆนะครับ นะครับฝั่งคนขับไม้แท้นะครับ 390,000ให้ดูกันเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะฮะไม่รู้จะหมกทำไมนะครับไม่ได้ขายคันเดียวนะฮะ ไม้ 390,000นะครับ มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ วัดบูทวัดโวลต์นะฮะวัดน้ำนะครับ มีให้พร้อมสับ นะฮะ เครื่องเสียงเป็นไงไม่เป็นรองใครครับพูดง่ายๆนะครับเครื่องเสียง เปิดโชว์ได้เลยนะครับ ไฟที่พื้นโอ้สวยงามนะฮะ น็อตเดิมนะฮะไม่มีขยะนะบางๆล้อยางใหม่ เดี๋ยวค่อยฟังนะครับเครื่องเสียงนะครับ ท่อซิ่งนะฮะท่อซิ่ง เครื่องเสียงนะครับ ไม่ต้องกลัวแข็งแรง นะแข็งแรงวางของได้นะฮะ หนาๆนะครับไม่ใช่บางๆ12 4ดอก Power Exhaust ตัวยาวอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้นะฮะตัวยาว นะครับข้างหลังเป็นไงข้างหลัง โอ้ปิดเบาๆไม่ต้องปิดแรง แค่นี้นะฮะ สวยใสนะฮะสะอาดนะฮะ ท่อเพาะนะฮะท่อ ใสๆปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียง นะครับ ฟังเสียงเครื่องเสียงกันดูนะครับว่าดังดีไหมดังเพราะไหมนะฮะ12 4ดอกเลยเหรอนะครับในรถตู้นะฮะ เลือกเพลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเลือกเพลงนะฮะ อันนี้ก็ได้ นะ มีเสียงกระจังหน้าด้วยนะ รอสักครู่นะครับ คอนโซลสวยนะฮะ สะอาดหมดจดนะครับ เป็นไงประกัน3บวกนะครับคันนี้ พร้อม book service นะครับ มี book service ให้เรียบร้อยนะครับ เต็มจอไปเลย ฟังเสียงกันนะเล่นจาก mix ไปเลยนะ เสียง เปิดเบสไหมเปิดเบสหน่อย เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน ครบเครื่องครับคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เปิดเบาๆพอนะ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับ มีบริการส่งนะครับโทรที่เบอร์นะฮะ0800นะครับ148755นะครับ ดังดีครับ ข้างหน้าเราก็ดังเหมือนกัน พวงมาลัยโมโม่นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 600,000 กว่าไม่ขายนะครับ ขายเพียง 599,000 บาทนะครับ ปี 12 VIP เต็มระบบนะครับ ได้ไปคุ้มๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ผมทำให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปขับหล่อๆรับงานหล่อๆได้เลยนะครับ แอร์หนาวนะครับรับประกันนะฮะ บัตรแล้วนะฮะแป๊บเดียวหนาว มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับถ้าไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ รถใช้งานนะครับ หล่อๆเลยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิม คาร์บอนทั้งหมดนะครับนี่ก็คาร์บอนนะครับ นี่ก็ยังคาร์บอนนะครับ ใส่เพิ่มให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมชอบแต่งอยู่แล้วนะครับ นี่ภายในมันหล่อจริงๆนะตรงนี้ ครบเครื่องครับคันนี้ครบเครื่องเลยนะฮะ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับ จะเอาเท่าไหร่นะฮะ ประตูเป็นไงกึบกับกึบกับหมดไหม กึบกับกึบกับนะฮะ โหไฟนี่สว่างตาแตกครับ สวยๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ เปิดนิดเดียวพอนะครับ เปิดแรงนี่หลังคาบ้านสะเทือนแน่นอนนะ เปิดนิดเดียวพอนะ ย้ำอีกทีนะครับรถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะฮะ ไม่ว่าใกล้หรือไกลนะครับ โทรมาคุยกันราคาเปลี่ยนแน่นอนนะฮะ อยากได้จริงโทรมานะครับ ทักมาไม่จบเชื่อผมโทรมาจบ สวยแบบนี้อดใจไหวไหมครับ เครื่องก็เงียบนะฮะซอกเซิร์กหน้าเดิมหมดนะครับ พาร์ทรอบคันนะฮะ โอเคนะครับ